สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมอย่างที่หลายท่านรับทราบหลังจากที่ท่านดำเนินการนะครับได้รับสิทธิ์โครงการมสามสามวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับผมก็จะเป็นการโอนเงินงวดแรกนั่นคือ หนึ่งพัน บาทเพื่อจะโอนเข้าให้ในส่วนของผู้ที่จะดำเนินการใช้สิทธิ์นะครับมสามสามแล้วกันนะครับก็เริ่มใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยครับช่วงเวลา หกโมงเช้าโซโล่ได้เลยนะครับผมนะครับมีวิธีการอย่างไรนะครับเพื่อจะให้ทุกท่านได้มั่นใจและก็ใช้งานได้ถูกต้องอีกนิดเดียวนะครับที่จะถึงแล้ววันพรุ่งนี้นะนะครับยังไงก็ดำเนินการลองดูนะหลายท่านใช้ครั้งแรกนะครับอาจจะดูเขาเรียกว่าไม่ค่อยคุ้นมือนิดนึงแต่เชื่อเหอะครับพอได้ใช้ครั้งแรกแล้วเนี่ยโอ้โหจะติดใจในรูปแบบของการใช้งานเลยทีเดียวนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของตัวนะครับรูปแบบเนี่ยนะครับถ้าท่านเข้าไปตรวจสอบผลนะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามละกัน ดอท คอม เนี่ยนะครับท่านก็สามารถกดไปที่ปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะครับในขั้นตอนนี้นะครับพอตรวจสอบแล้วขั้นตอนที่สองเนี่ยท่านก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของท่านชื่อจริงของท่านนามสกุลจริงของท่านวันเดือนปีเกิดนะครับติ๊กให้ตรงตามข้อมูลนะแล้วก็เลือกใส่ข้อมูลให้ถูกต้องเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบสถานะปรากฏข้อมูลแบบนี้ว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมสามสามละกันนะครับและที่สำคัญก็จะบอกว่า ท่านมีสิทธิ์ได้รับวงเงินสิทธิ์มสามสามละกันตลอดระยะเวลาโครงการในการใช้งานเนี่ยนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกๆวันจันทร์นะครับของแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะเริ่มใช้จ่ายนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับผมก็จะเริ่มใช้นะครับเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปสามารถสะสมใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด นะครับพฤษภาคม สองห้าหกสี่ หลายท่านนะครับพิมพ์มาสอบถามเช่นเดียวกันนะนะครับแล้วก็ขออนุญาตตอบในคลิปนี้สะสมได้นะครับท่านไม่ใช้ในงวดแรกหรือรอบแรกเนี่ยท่านให้รอครบสี่รอบก็สะสมแล้วไปใช้ทีเดียวก็ยังได้นะครับสิ่งที่ท่านควรรู้ก็คือว่านะครับในเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับวันที่จะเป็นวันสุดท้ายในการใช้สิทธิ์โครงการเนี่ยสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับท่านอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจนะครับท่านจะไปใช้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าสี่ นะครับวันนี้ก็ยังได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะเพราะว่าสะสมได้และที่สำคัญครับอีกหนึ่งคำถามก็คือว่าสามารถใช้ได้ทุกจังหวัดไหมนะครับก็ขออนุญาตตอบเช่นเดียวกันก็คือว่าใช้ได้ทุกจังหวัดนะครับท่านนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกท่านได้สบายใจและใช้งานได้อย่างนะครับมีความสุขมากขึ้นนะครับหลักการทำงานนะครับไม่ยากนะครับโดยรูปแบบของมสามสามเรารักกันเนี่ยสิ่งที่ท่านไม่สามารถใช้ได้ก็แค่ร้านธงฟ้าที่มีเครื่องรูดนะครับหรือที่เราเรียกว่าเครื่อง อี ดี ซี นะครับเป็นเครื่องรูดอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับที่เหลือท่านสามารถใช้ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านถุงเงินธงฟ้าประชารัฐนะครับร้านค้าคนละครึ่งร้านค้าเราชนะนะครับรวมไปถึงนะครับระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการอาทิรถแท็กซี่นะครับวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับก็สามารถใช้โครงการมสามสามเรารักกันได้ด้วยและหลายๆร้านค้านะครับก็เริ่มติดป้ายนะครับในเรื่องของมสามสามเรารักกันเรียบร้อยแล้วนะพูดง่ายๆนะครับท่านเห็นสัญลักษณ์ท่านก็เข้าไปใช้บริการได้เลยรวมไปถึงการแพทย์นะครับล่าสุดนะครับใครที่อยู่ในระบบประกันสังคมถูกไหมแล้วอยากจะใช้สิทธิ์โครงการมสามสามละกันในการขูดหินปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยโอ้โหก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมก็เปิดกว้างเหมือนกันนะครับในเรื่องของการใช้บริการโครงการมสามสามเรารักกันครับต่อไปในรูปแบบของวิธีการใช้งานอย่างที่เคยสอนและแบ่งปันไปแล้วนะครับผมวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเนี่ยนะครับมีรูปแบบและหน้าตาวิธีการอย่างไรนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยนะครับท่านก็เข้าไปนะครับในกรณีที่ท่านจะใช้งานถูกไหมเลือกสินค้าอะไรเรียบร้อยแล้วท่านก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังใส่รหัสผ่านนะครับอันนี้อย่างที่บอกไปนะ จำไม่ได้ก็จดไว้นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะทำการเฮ้ยตั้งเรียบร้อยแล้วหกหลักมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับผิดสามครั้งก็ถือว่านะครับไม่สามารถเข้าได้ก็จะต้องไปรีเซ็ตนะครับหลายท่านถ้ารีเซ็ตไม่เป็นก็จะต้องไปให้เจ้าหน้าที่นะครับก็จะต้องเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่กรุงไทยอีกเพื่อจะทำการรีเซ็ตระบบให้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ระมัดระวังในเรื่องของขั้นตอนนี้นะครับและที่สำคัญไม่ใช่แค่ใส่ตรงนี้อย่างเดียวเนาะตอนเข้าเนี่ยตอนจ่ายท่านก็จะใส่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะในส่วนของตัวรหัสผ่านหรือพินหกหลักตัวนี้นะครับผมเอาละสมมุติว่าใส่เรียบร้อยนะครับก็จะมาปรากฏหน้านี้เหมือนเดิมท่านก็กดเข้าไปครับไอคอนตรงนี้นะในเรื่องของตัว G-Wallet นะครับเมื่อกดเข้ามาแล้ว สังเกตครับว่ามันจะมีหน้าตาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับในวันพรุ่งนี้หกโมงเช้าเป็นต้นไป เมื่อท่านกดนะครับคำว่าใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับมันก็จะมาหน้านี้เลยแสดงให้ท่านเห็นว่านะครับระบบนะครับที่จะจ่ายเงินเป็นรายสัปดาห์ถูกไหม หนึ่งพัน บาทเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยอดสะสมนะครับก็คือ สี่พัน บาทตลอดโครงการถ้าท่านกดรายละเอียดของการรับสิทธิ์ก็จะปรากฏแบบตะกี้ที่เป็นข้อมูลลักษณะที่ท่านเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม ละกันแบบนั้นเลยแล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินนะครับก็จะปรากฏนะนะครับสิทธิ์ที่ใช้ได้นะครับ หนึ่งพัน บาทอันนี้ไม่จำกัดสิทธิ์ท่านสามารถใช้ หนึ่งพัน บาททีเดียวก็ได้นะครับนะแล้วก็ปุ่มนี้สำคัญที่ท่านจะต้องกดสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์นะครับใครที่ใช้ครั้งแรกนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะปรากฏแบบนี้นะครับท่านแล้วก็เวลาที่ใช้ก็อย่างที่บอกครับ หกโมงเช้าถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ประวัติการใช้สิทธิ์จะอยู่ตรงนี้ท่านสามารถกดแล้วก็ดูรายละเอียดได้นะครับหน้านี้นะครับอย่างที่เราบอกไปถ้าท่านกดใช่ไหมเหมือนกับที่ท่านเข้าไปดูในส่วนของตัว ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม ละกันเลยนะปรากฏเดะเหมือนกันเลยมีรายละเอียดแจกแจงว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านคืออะไร ปุ่มนะครับสีนี้นะครับลักษณะของการแสดงสถานะว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมสามสามแล้วกันนะครับแจกแจงรายละเอียดนะครับแล้วก็ตารางที่จะบอกนะครับซึ่งก็จะมีวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับงวดแรก หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมงวดที่สองตามด้วยวันที่ ห้า เมษายนงวดที่สามและงวดที่สี่งวดสุดท้าย สิบสอง เมษายนนะครับในกรณีที่หลายท่านนะครับมีคำถามว่าเอาแล้วจะได้แบบนี้คือวันนี้จะต้องยืนยันตัวตนให้สำเร็จก็คือในรอบที่หนึ่งหรือกลุ่มที่หนึ่งนะครับผมถ้าใครดำเนินการไปหลังจากสมมุติวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านก็สามารถได้รับรอบต่อไปคือเท่าไหร่ครับนี่เลยนะฮะยี่สิบเก้า มีนาคมเลยนะถ้าท่านสำเร็จในวันพรุ่งนี้ในเรื่องของการยืนยันตัวตนแล้วก็แสดงเมนูมสามสามแล้วกันนะครับเอาละวิธีการใช้งานทำอย่างไรนะครับก็เราเข้าไปเรียบร้อยใช่ไหมท่านก็กดตรงนี้ครับคำว่าสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์นะครับกดตรงนี้เลยนะนะครับทางด้านของร้านค้าเขาก็ทำของเขาในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับถุงเงินของเขาถูกป่ะเพื่อรองรับในการสแกนของเราสมมุติร้านค้าเขารู้ราคากดในเรื่องของการเข้าร่วมมสามสามแล้วกันถูกไหมครับแล้วก็แสดง คิว อาร์ code ให้ท่านเรียบร้อยท่านก็กดตรงนี้ต่อเลยในโทรศัพท์ของท่านร้านค้าเขาก็จะยื่น คิว อาร์ code นะครับให้กับท่านเพื่อจะเอาโทรศัพท์เรานะครับที่บอกว่าจะสแกนสิทธิ์มสามสามเนี่ยเอาตรงเนี้ยไปวางทาบใส่ของอะไรครับโทรศัพท์ของร้านค้า แล้วก็รอสักพักหนึ่งจุดหนึ่งสำคัญนะครับท่านจุดตรงสแกนเนี่ยนะครับครั้งแรกอย่างที่บอกไปครับว่าอะไรที่มันเป็นครั้งแรกย่อมต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับจุดขั้นตอนการสแกนนี้หนึ่งมือท่านต้องนิ่งนะครับสองก็คือระยะของกรอบนะครับผมมันก็จะมีระยะของกรอบของโทรศัพท์เราแล้วก็ระยะกรอบนะครับที่แสดงปรากฏ คิว อาร์ ถุงเงินของร้านค้าอันนี้ต้องวางให้เหมาะสมนะครับแล้วก็สมดุลกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องนิ่งๆนะครับเพื่อให้มันอ่านข้อมูลนะครับเมื่ออ่านปรากฏเรียบร้อยนะครับก็จะมาแสดงให้ท่านระบุว่านะครับสินค้าหรือมูลค่าที่ท่านได้ทำการซื้อเนี่ยยกตัวอย่างอันนี้คือสองร้อยบาทเนี่ยนะครับท่านก็เมื่อถูกต้องแล้วท่านก็กดคำว่ายืนยันการใช้สิทธิ์นะครับตรงนี้ไปปุ่มแบบนี้เมื่อได้แล้วนะครับผมก็จะมีการนะครับให้ท่านใส่รหัสพินหกหลักหรือรหัสผ่านจำได้ไหมครับตอนที่ท่านเปิดเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังตอนนั้นแหละนะครับเป็นรหัสตัวเดียวกันท่านก็ใส่ตัวนี้เลยเมื่อใส่เสร็จสับถูกต้องเรียบร้อยก็จะมาปรากฏบิลการทำรายการสำเร็จเมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับคือขั้นตอนสุดท้ายก็แสดงเรียบร้อยว่าท่านได้จ่ายเงินให้กับร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยร้านค้าอาจจะขอถ่ายรูปก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อเป็นหลักฐานข้อมูลนะครับให้รู้ว่าได้ดำเนินการจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นวิธีการที่จะให้ท่านได้รับทราบข้อมูลถึงการใช้งานนั่นเองนะครับผมเอาละรูปแบบต่างๆไม่น่ายากเนาะนะครับตามที่เราได้แบ่งปันไปนะครับก็ถือว่าเริ่มใช้ ยี่สิบสอง มีนาคมยอดแรกนั่นคือ หนึ่งพัน บาทก็ขอให้มีความสุขนะครับในการใช้จ่ายนะครับในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับสิทธิ์ สี่พัน บาทนะครับใช้ ได้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผมก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ ส่วนหลายๆท่านที่กำลังอยู่ในกระบวนการนะครับ เรียกว่านะครับเกี่ยวกับการตรวจสอบสิทธิ์ ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆ รวมไปถึงเกี่ยวกับการได้รับสิทธิ์แล้ว แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่ที่มือถือของท่าน นั่นคือการอะไรครับ ยืนยันตัวตนเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการสแกนบัตร สแกนใบหน้าต่างๆ ก็ขอให้ลุล่วงและก็สำเร็จ อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าดำเนินการทำแล้วมันยังไม่ผ่านสักทีนะครับ ผมยังไงก็ไปยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านทางด้านของตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาลองดูนะครับ ตามที่คลิปก่อนหน้าที่เราได้สอนไว้ลองดำเนินการดูนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาสู่ในเรื่องของการยืนยันนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ขอให้สำเร็จลุร่วงด้วยกันทุกๆคนครับ ในวันนี้ถ้าท่านสำเร็จพรุ่งนี้ท่านได้รับเงินเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมงวดแรก หนึ่งพัน บาท และพร้อมใช้สิทธิ์ตอนช่วง หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกัน ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ